สวัสดีครับ วันนี้มาเจอผมวันนี้มาเล่น Minecraft เซิร์ฟใหม่กัน ไม่ได้เจอกันนานคิดถึงกันบ้างหรือเปล่า คลิปล่าสุดถ้าจำไม่ผิดที่ผมไปดูมาประมาณเกือบอาทิตย์สองอาทิตย์ได้แล้วมั้ง ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วแหละที่ผมไม่ได้ลงคลิป ก็ ถามว่า ถ้าใครถามว่าหายไปไหนก็ ท่านผู้ชมก็จะรู้กันนั่นเองว่าผมหายไปเพราะอะไร ใช่เรียน ไม่ได้เรียนหรอกสร้างเซิร์ฟเนี่ยคิดว่าเรียน เซิร์ฟนี้ผมเพิ่งสร้างได้ประมาณ สองอาทิตย์จากคลิปล่าสุดนะ ที่ผมไม่สร้างเซิร์ฟเก่าต่อเพราะ ว่ามันสร้างยากนั่นเองมันไม่ไม่ใช่ที่พื้นที่เปล่า มันเป็นพื้นที่นั่นมันเลยต้องขุดเอาอะไร ซึ่ง เซิร์ฟนี้เช่นเดิมครับ เอ็ม แซด หนึ่ง โอ ช่วยผมสร้าง แต่ เอ็ม แซด หนึ่ง โอ ช่วยผมสร้างแค่ตลาด ตลาดกับเออตรงหมู่บ้านเมื่อกี้สามเออสองหลัง ส่วนหลังใหญ่สุดคือผม ไอทางรถไฟนี่คือผมสร้างสร้างแบบโมโม ถ้าเกิดใครถาม ถามว่าทำไมสร้างเซิร์ฟใหม่ เพราะว่าเซิร์ฟนั้นมันสร้างยากมันต้องทุบ หรืออะไรใหม่นั่นนี่ อันนี้ก็คลิปใหม่นั่นนี่ ไม่ได้เจอกันนานกว่าจะได้เจอ ก็เวลาไม่ค่อยว่างนั่นนี่ บางทีผมก็ต้องสร้างเซิร์ฟบางทีผมก็ต้อง อ่านหนังสือบางทีผมก็ต้องดัน rank นั่น เออว่ะจะว่าไปพูดดัน rank ก็คิดถึง Free Fire เลย ไม่ได้อัด Free Fire มานานแสนนาน ส่วนอันนี้ผมสร้างเป็นเออ บ้านของแฟนผม ใช่แฟนผมอยู่ป ห้า เท่ากันเลย ก็นี่คือชื่อแฟนผมนั่นเองนะคืออนุทิดา ชื่อเล่นชื่อข้าวหอมก็ผมรักเขามากนั่นแหละ เอออย่าหาบอกใครนะว่า เฮ้ยไม่ไม่ดีกว่าไม่ดีกว่าอย่าอย่า ส่วนตรงนี้ก็ห้าง ไม่มีอะไรมากหรอกเซิร์ฟนะ มันน้อยน้อยแบบน้อยน้อยมากกว่าเซิร์ฟนั้นมากอีก อันนี้ก็ห้างอันนี้ก็น่าจะเป็นหมู่บ้านที่เจริญสุดใน ในใหม่ๆที่ผมสร้างเซิร์ฟเนี่ยนะ แต่สมัยนี้คือมัน กระจอกไปแล้ว ก็ไม่ได้มีอะไรบ้างก็บ้านธรรมดาไม่ได้ตกแต่งอะไรด้าน ส่วนตรงนี้ก็หอดูส่วนตรงนี้ก็ ร้านขายสัตว์ ก็ไม่ อันนี้เป็นเมือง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 สองอย่างนี้ผมผมจะไม่ตั้งชื่อเมืองตั้งชื่อหาอะไรละจะเรียกว่าเมืองเนี่ยแหละ เพราะว่าคลิปล่าสุดตอนคลิป Minecraft เซิร์ฟนั้น มีคนพิมพ์มาบอกว่า เอออะไรวะ หัวสมองจะล้ำเลิศขนาดไหนถึงจะคิดชื่อโปรตุเกสอะไรเงี้ย เอาจริงนะ ผมไม่ได้คิดเพื่อนผมเป็นคนคิดให้ ส่วนนี้ร้านค้าเพื่อนผมสร้าง ส่วนสามร้านเนี่ยผมสร้าง เพื่อนผมสร้างสวยกว่ามา แต่เพื่อนผมแม่งรอเวลาสร้างไปประมาณชั่วโมงสองชั่วโมง มันก็เกิน เครื่องบินนี่ผมสร้าง แต่ผมสร้างผิดไปนะ ประเด็นคือ เอ้ย มันแหลกว่ะ สร้าง snowman แป๊บนึงนะ แต่แต่จริงๆแล้วผมเพิ่งสร้างได้ประมาณอาทิตย์กว่า แล้วผมสองอาทิตย์ จากนั้นผมก็ไม่ได้สร้างต่อไป ประเด็นคือเพื่อนผมก็ไม่ว่าง ผมก็ไม่ว่างเช่นกัน มันเลยมันไม่ได้สร้าง แบบเก็บไปพวกนี้ แต่ว่าอันนี้คือบ้านบ้านที่เพื่อนผมสร้างนะ อันเนี้ย อันเนี้ย อันนี้คือบ้านที่เพื่อนผมสร้างนะ ส่วนอีกหลังหนึ่งตรงเนี้ย คือบ้านที่ผมสร้าง ผมสร้างให้มันติดกับบ้านเพื่อนแล้วผมก็ ผมไม่ได้บอกเพื่อนนะว่าผมจะเจาะตรงเนี้ย ผมเจาะแกล้งเพื่อนอย่างนั้นให้แบบมันเห็นบ้าน โอ้ เออว่ะจะว่าไป บ้านนี้กูลืมปักท็อตไปละว่าละมืดชิบหาย อันนี้ผมก็ทำตามเพื่อนเลย นั่นคือ คือก็ทุบลงไปสร้าง โอ้ย เจ็บเจ็บจุกอีกแล้ว อ่ะ จะกดทุบไม่ไปกดนะ เออแต่ว่าจะทุบทำไม คลิปนี้ ไม่ คลิปนี้ผมขอไลค์เดี๋ยว ขอแค่หนึ่งไลค์คงไม่มากไปหรอก เออ เอ้ยเนาะ คนมันลืมปักประตู ประตูมันอยู่ในวะเนี่ย แม่งเอ้ยมืดจังเลย แม่งโคตรมืดเลย โอเคสวยหน่อย เก็บมาเป็น อันนี้ก็น่าจะเป็นตึกที่ ใหญ่ที่สุดแล้วก็น่าจะหรูสุดแต่ ก็ไม่ได้ใช้เวลาสร้างนานขนาดนั้นหรอก แต่มันเป็นตึกที่ผมใช้สร้างนานมากที่สุดอีก แต่เพื่อนผมมันไปสร้างร้านค้าแบบโคตรนานเลย แบบนานมากอะ ยันแบบผมสร้างตึกนี้เสร็จ เพื่อนผมยังสร้างไอ้ตรงร้านที่ผมพาไปดูที่เพื่อนผมสร้าง มันยังสร้างไม่เสร็จ แต่ด้านในยังไม่ได้ตกแต่งนะ กะจะเข้ามาตกแต่งอยู่ แต่ยังไม่ได้ตกแต่งตอนเนี้ย พอดี มันไม่มีคนช่วยสร้างมันเลย ไปได้ช้าหน่อยเซิร์ฟนี้ แต่ถ้าเกิดผมยังได้เล่นเซิร์ฟเก่าไอ้เซิร์ฟที่มันใหญ่ที่สุดที่ ผมเคยรีวิวไปไอ้เซิร์ฟนั้น ถ้าใครยังจำได้ ไอ้อะไรวะ เซิร์ฟ Minecraft เซิร์ฟแรกผมที่ผมทำ ถ้าผมยังได้เล่นอยู่ผมก็ยังพัฒนานะ แต่ถ้าเอาแบบความเป็นจริงนะ เซิร์ฟนั้นผมสร้างมั่ว คือวางอะไรแบบมั่วซั่วรถหาอะไรปนเปมาก แต่ผม แต่เอาจริงนะ ผมอยากแจกเซิร์ฟนี่ พูดแบบไม่เล่นเลย เมื่อไหร่ที่ผมกับเพื่อนผมเสร็จ เพื่อนเพื่อนผมเขาตั้งเพื่อนกับผมตั้งใจว่าถ้าเกิดสร้างเซิร์ฟนี้เสร็จแล้ว จะแจกเซิร์ฟนี้ไปเลย ใคร แต่แต่แต่ผมขออย่างเดียวนะ ตอนแจก อย่าไประเบิดทิ้ง ไปสร้างต่อหรืออะไรก็ได้ แต่อย่าระเบิดผมขอแค่คำเดียว ถ้าผมแจกแจก ถ้าผมทำสร้างเสร็จอะไรเสร็จแล้ว ผมจะแจกเลย แต่ มันคงไม่ใช่ตอนเนี้ย อีกนานนานมาก เพราะเพื่อนผมเนี่ยมันกะจะสร้างเหี้ยอะไรไม่รู้หอคอยควายอะไรของมันวะ โคตรครับนะครับ คือ แม่งสร้างเล่นซะของโคตรใหญ่ จริง เพื่อนกับผมเนี่ยคือคิดสร้างใหญ่มากแต่คือผมถึงผมจะคิดสร้างใหญ่นะ แต่เพื่อนผมนี่คือ แม่งจะสร้างใหญ่ไปไหน มันคิดจะสร้างตึกแบบ ห้าหกชั้นอะ ท่านผู้ชมคิดดู แต่มันก็จะดูใหญ่อะนะหวังว่าจะสร้างเสร็จจะได้แจก แต่เมื่อไหร่ที่พอมันเยอะมากๆอะจน จนมัน ถ้าเกิดว่าอะไรมันสร้างได้เยอะมากๆจนแบบตรงเนี้ยเต็มไปหมดเลยบ้านเมืองอะไรเต็มหมดเลย คือ ผมก็จะแจกนะเนี่ย แต่ก่อนแจกคือจะสร้างให้มันได้เยอะที่สุด นะครับ สำหรับผมคือแถวๆตรงเนี้ยคือสวยมากคือตอนที่มันเดินธรรมดาคือดูสวยเลย แต่พอแม่งบิน อะไรวะเนี่ย ส่วนนี้ก็บ้านผม แต่บ้านในชีวิตจริงผมก็ไม่ใช่อย่างนี้หรอกผมอยู่คอนโด ไม่ได้อยู่บ้านนะอย่าเข้าใจผิด ส่วนนี้ผมจะสร้างเป็นที่กันตรงที่ผมเขียนรักแฟน ส่วนนี้ก็เป็น ผมลืมบอกอันแรกเลยนะ อันแรกที่ผมแบบ อันแรกที่ผมสร้างในเซิร์ฟนี้เลยคือบ้าน ไอ้บ้านสีขาวนี้เป็นบ้านหลังแรก ที่ผมสร้างในเซิร์ฟนี้เป็นสิ่งก่อสร้างแรกเลย สิ่งก่อสร้างต่อมาคือตรงเนี้ย ใช่ แล้วก็ถนนตรงเนี้ยสองเลนเนี่ยก็รั้วแล้วก็รถคัน แล้วผมก็ต่อ จริงๆไอ้ตรงเนี้ยผมกะจะสร้างเป็นโรงเรียนแต่โรงเรียนผมมันใหญ่มาก คือมัน คือถึงมัน คือผมก็อยากสร้างนะ ผมจะสร้าง ผมสร้างแบบ โอ้อยากสร้างอะแต่คือประเด็นคือผมสร้างไม่ ส่วนตรงนี้ก็เป็น อะไรวะ ที่ชมวิวที่ผมสร้างตามๆคนอื่นที่เขาใน YouTube เขาสร้าง แต่ของคนอื่นจะใหญ่ไป มันก็ไม่มีอะไรมากก็หมดแล้วเนี่ย อันนี้ก็ตึกมหานครแต่ว่าไม่เหมือนเลย ตึกมหานครของเซิร์ฟก่อนนี่คือสวยกว่าเยอะเลย อันนี้ผมก็สร้าง แต่ประเด็นคือมันไม่ที่สร้างใหม่เป็นห้อง แม่งก็ไม่ได้สูงมากเพราะว่า แต่ในเซิร์ฟนี้ผมกะจะสร้างตึกเก่า ใครใครรู้เซิร์ฟสองผมอะไอตึกเขียวๆที่มันเป็นคอนโดน่ะแหละ อันนั้นน่ะคล้ายๆคอนโดผมอยู่ แต่คอนโดผมอยู่ มันจะเป็นสีขาวสำหรับวันนี้ เออ จบคลิปแบบดื้อๆอะไรกันเพราะมันไม่มีอะไรให้ด้วยสำหรับวันนี้ใครชอบก็กดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กดแชร์ด้วยสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ ยะฮู้